สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 1159 ในราคาแค่เพียง 5,000 บาทครับ กับรหัสที่มีปริมาณ skin ถึง 230 skin ตัวละครครบทุกตัวและที่สำคัญในส่วนของ L'Oreal Apocalypse War เป็น skin ที่เรียกได้ว่าถ้าสุ่มเหมาตารางนั้นจะได้ในส่วนของกรอบโปรไฟล์เรืองแสงสีแดง ซึ่งในทีนี้สุ่มเหมาตารางถึงได้ลอเรียลมาและได้กรอบเรืองแสงมาด้วยดังนั้นแน่นอนครับเหมาตารางเนี่ยหมดไปไม่ต่ำจาก 3,000 กว่าบาท แต่ไอดีนี้ครับหาขายแค่ 5,000 ได้ skin ตำนานไปเยอะมากๆถึง 118 ตัว คือผมรีวิวอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงต้องขออภัยนะครับ มันมีร้อนในช่องปากนิดนึงอ่ะแต่โดยรวมเนี่ยทั้งหมดผมบอกเลยว่าคุ้มแน่ๆสำหรับใครที่ได้ไปดังนั้นจับตาจ้องดูให้ดีเลยนะครับ ใครสนใจดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นใน ID นี้ฮีโร่ครบทุกตัว 230 skin ก็เยอะมาก มีจำนวนแมตช์ 9,000 กว่าเกมนะครับ win rate อัตราชนะ 51.8%และกรอบเรืองแสงนั้นเป็นสีแดงเท่โคตรๆเอาไปเลยครับฮีโร่หลักๆที่ ID นี้นิยมเล่นมีไวโอเลตซูกามูลาด โอมา ไอริ ลอเรียล สลิม ซิล โอเมน ซูเปอร์แมน เทวนาครินแนก แอสทริด นาคอส ทารา และอีกมากมายครับ ได้ทั้งหมดประมาณนี้ไปเลย ส่วนข้อมูลสถิติการเล่นมีสกอร์ MVP Legendary Pentakill ตามนั้นบน ส่วนการเล่นจัดอันดับ Grand Battle นะครับ จัดอันดับ Grand Battle Abyssal Clash Football Fever หรืออะไรก็ตามเนี่ย มีจำนวนแมตช์และ win rate อัตราชนะตามนี้ ฉายาสมรภูมินั้นมีในส่วนของตัวละครไอริที่เป็นถึงระดับภาคเลยนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นระดับจังหวัด ซึ่งจะได้ทั้งหมดสถิติตรงนี้กลับไปโชว์ตลอดชีวิตเลย โอเค ข้อมูลสถิติจบไปไปดูที่ฮีโร่และ skin อย่างละเอียดฮีโร่นั้นพูดสั้นๆครับก็คือครบทุกตัวไม่ขาดเลยแม้แต่ตัวเดียว และที่สำคัญเหรียญในเกมยังเหลืออีก 48,000 เหรียญสามารถซื้อตัวละครในอนาคตได้อีก 1-2 ตัวละครด้วยกัน เอาไปเลยครับในส่วนนี้สำรองไว้ใช้จ่ายในอนาคตได้เลย ถัดมาคือ skin ID นี้ซึ่งมีปริมาณสูงถึง 230 skin โอ้พระเจ้า เอาทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับ 230 skin มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไล่ให้ดูทีละตัวเลยฮะ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกนั่นก็คือ skin ของซิปล่าง Chicken Dinner ผมจะเลื่อนจาก skin นี้ลงไปล่างสุดมีตัวไหนขึ้นตรงหน้าบ้าง นั่นคือ skin ที่มีแล้วทั้งสิ้นครับลองดูฮะ Legend ซูกา Ultimate Skin ของ Fox Shine Maiden Tevanas มีครับ Legend ทั้งลิเลียนาแอสทริด skin อารัมไทย Legend Butterfly นะครับ skin Legend ของลิปโป้ของซิลนะครับของคีล่าอาดูอินเตี๋ยวเซียนแบทแมนนะครับรวมถึงมาลอดเซเนียลโทน มูหลาดไอริ Limited นะครับ skin Evo Level 4 ในส่วนของนาคอสเลเวล2ในส่วนของ Butterfly Ultimate skin ของไอริซากุระฟูบุกิครับ Ultimate Caffeine Cherry Blossom Legend skin ทั้งของเชนอลิสและ Evo Wukong Food Monkey Level 2 ครับ Legend ของเกรกของโจ๊กเกอร์มีหมดครับ รวมถึง Miss RV หน้า Celestial Pride นะครับ อันนี้ก็ได้ไปเลยมี Legend Aleister Legend Real Ma ทั้ง 2 skin Limited ของ Vila Limited ของ Q Lens Limited Florentino นะครับ เริ่มจะเข้าโซน skin rare หายากแล้วนะครับ ก็มี Bleed Annet Darcy Lava กาลีคิซี่วีล่า Limited เซฟรา Limited เวเรสยาล่างสยามนากา Limited เหมือนกัน แล้วก็คาเฟนี่แฮกสปรเออร์คีล่าสปริงไทม์นะครับเนี่ยมีหมดเลย รวมถึงอุลตร้าแมนเซเว่นของฟลอเรนติโนจัดไว้ด้วย รวมถึง Supreme ของซิล Cosmos Starfall Miracle skin ของ L'Oreal อย่าง Apocalypse War นะครับ skin นี้เนี่ยต้องยกให้เลยว่าเป็นหนึ่งใน skin ที่หายากที่สุดของตัวละคร L'Oreal และเป็น skin ที่เรียกได้ว่าตอนกิจกรรมมานั้นหมดกันประมาณ 2-3,000 บาท แต่ถ้าคุณเหมาตารางเนี่ย 3,000 กว่าบาทเนี่ยคุณจะได้กรอบโปรไฟล์เรืองแสงอย่างที่ ID นี้มี ซึ่ง ID นี้ชัดเจนครับว่าเจ้าของนั้นเหมามาแน่นอนถึงมีทั้งคู่แบบนี้อ่ะได้ไปเลยครับ แล้วก็มี Snow Festival ของนาตยา Christmas Lady มี Limited ของยีน่าทั้งล่าง Limited Pirate Queen แล้วก็ล่างจีนๆหน่อย มี Supreme หมัดน้ำแข็งอย่าง Last Frostbite และก็มี Supreme นาคอสชุดกันหนาวสีเขียว Limited เตี๋ยวเซียน Esteem ของ Iris Sakura Fubuki Go Edition หายากครับ และในอดีตนั้นเป็น skin Esteem ที่มีมูลค่าสูงที่สุดใน Esteem ทั้งหมด เพราะคนส่วนใหญ่นะฮะ แรก ๆ ที่มันเข้ามาเนี่ย เติม 5,000 บาทยังไม่ได้เลยครับ แต่นี่ได้ไปเลยกับการที่คุณไม่ต้องไปสุ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับแถมได้ ID นี้ไปในราคา 5,000 บาท และ skin ตำนานเพียบอ่ะ มีลิโป้คุโรสกิจิโกะอย่างบลีดด้วย แล้วก็มีมูหลาด Arrival จาก Valor Pass Season 1 รวมถึง Esteem อย่าง L'Oreal Divine Grace Rebirth นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน skin ตำนานของ L'Oreal อีกตัว เรียกได้ว่าเจ้าของ ID นี้น่าจะชอบตัวละคร L'Oreal มาก เพราะว่าจัดไว้ทั้ง Apocalypse War ล่าสุดของ L'Oreal และในส่วนของ Esteem ของ L'Oreal ดังนั้นถ้าใครชอบ mage ตัวนี้ ID นี้คือที่สุดของคนที่งบไม่สูงมากแล้วครับ แล้วก็มี Limited Skin ต่างๆ อีกมากมายของเพลูเมียและเอลรันดอร์ทั้ง 2 skin เทวนาซูกาซูกาทูหายากมากได้ไปเลยครับ มี Supreme ของจินน่า มี Limited ของซาต้า Interstellar Conceal มี Supreme ของ Violet Fury นะครับ Limited ของลิเลียนา Limited ของ skin ทั้งลิเลียนาอีกตัวหนึ่งแล้วก็อลิสแล้วก็ Valor Pass skin ของ Butterfly Frozen Blade นะครับ รวมถึง c r i n a x skin Supreme skin ครบรอบ 3 ปีมอร์ทอส Limited ของอารามของทูเรนของลินดิสและก็ skin ต่างๆอีกมากมาย ทั้งหมดประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเลื่อนจากล่างสุดไปบนสุดอีกรอบหนึ่งประมาณนี้ครับ บอกเลยว่า ID นี้นะครับ ถ้าใครมีงบ 5,000 บาท ผมแนะนำให้คุณซื้อไปเถอะครับ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เพราะเป็น ID ที่มีฮีโร่ครบ rune หลักๆของสายที่คนทั้งโลกนิยมเล่นก็มีครบ และที่สำคัญคือในด้านของ skin ตำนานเนี่ยก็ไม่ใช่ถูกๆนะฮะ ทั้งหมดเนี้ยไปเติมยังไงก็เป็นหมื่นครับ ดังนั้นการที่ซื้อ ID นี้ไป skin Legend ได้ขนาดนี้ Ultimate ได้ขนาดนี้ Limited Valor Pass ได้ขนาดนี้เนี่ย ก็ลองไปพิจารณากันดูว่า 5,000 คุ้มไหม โอเคครับ นี่คือ skin ทั้งหมดนะครับที่คุณจะได้ไปเลยนะ แล้วก็ไปต่อกันที่ rune นะฮะ rune ใน ID นี้นะครับก็มีจำนวนถึง 260 ชิ้นที่เป็นเลเวล 3 จะเห็นได้ว่าแถวแดงนั้น 10 ชิ้นทั้งหมดไม่มีขาดเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ส่วนแถวม่วงนั้นมีขาดแค่เพียงเฟียเท่านั้นเฟียหรือเฟียสอันนี้อ่านไม่ถูกเหมือนกัน แต่ขาดแค่ชิ้นเดียวนั่นแปลว่า rune แถวม่วงนั้น 90 ชิ้นครับ ส่วน rune แถวเขียวนั้นมี Great Wall มี Prowess มี Secret Incantation ขาดแค่ Herculean Power กับ Utility แล้วก็ในส่วน Magic Heart กับ Holy Light อย่างละ 5 รวมๆแล้วเนี่ย ID นี้นะครับ ถ้าให้พูดสรุปเลยคือมี rune ทุกสาย Carry Assassin Fighter Mage Support Tank เล่นได้หมด แทบไม่ต้องซื้อเพิ่ม แต่ถ้าคุณอยากได้ชื่อว่า rune ครบทั้ง ROV ก็มาเติมให้ครบก็ได้ครับ ทยอยซื้อเอาอย่างละ 10 อย่างละ 10 ไม่เกินความสามารถอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้น rune ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นผมนะ ผมไม่ปั้นเพิ่มครับ แค่นี้ก็ถือว่าถูกเท่าที่ผมถูกใจและเท่าที่ผมจะเล่นกับทุกตัวละคร rune ประมาณนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับผมละ และในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่อง rune มีจำนวนทั้งสิ้นถึง 28 ช่อง rune ที่เรียกได้ว่าเยอะมากๆ คุณสามารถจัดได้สากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับเรียกได้ว่าไปปรับเปลี่ยนเป็น rune ชนิดที่คุณต้องการสายที่คุณนิยมเล่นได้เลยนะครับ โอเคในด้านของ rune จบไปไปต่อกันที่ในส่วนของคลังของครับ คลังของในดีนี้มีบัตรส่วนลดบัตรเช่าฮีโร่ skin เอฟเฟกต์คัมภีร์นู่นนี่นั่น เยอะเอาไปเลยครับทั้งหมดนี้ รวมถึงเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์เดินเอฟเฟกต์ค่าแบบจำนวนวัน และก็เป็นแบบถาวรมีปะปนกันไป เอาไปกดรับกันได้ตามสะดวกในคลังของตรงจุดนี้ บัตรเปลี่ยนชื่อนั้นมี 16 ใบใช้จริงในการเปลี่ยน 10 ใบ นั่นแปลว่าซื้อดีนี้ปุ๊บเปลี่ยนชื่อในเกมได้ปั๊บลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่มีอีก 31 เม็ดเอาไปสุ่มได้เลยในกิจกรรมลอตเตอรี่นั่นเองครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในด้านของคลังของเนาะโอเค แล้วก็ไปต่อที่อย่างสุดท้ายคือปรับแต่งนะครับ มีอีโมจิทั้งสิ้นตามนี้ครับ ใครดูไม่ทันผมแนะนำ stop ภาพได้เลยครับ ในส่วนของ Effect Warp ตามนี้ เอฟเฟกต์สังหารตามนี้ครับ และ เอฟเฟกต์วิ่งครับ ตามนี้ฮะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกัน rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Conqueror 1 ดาวครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้สำหรับ ID นี้ 5,000 บาทเท่านั้นครับ ใครสนใจใครงบถึงติดต่อมาสั่งซื้อก่อนใครได้ที่แฟนเพจเจเติมเกม ลิงก์แฟนเพจนั้นผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สามารถ inbox มาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิว ID ROV ตัวที่ 1159 ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ